ตอนนี้นะผมพ่อผมฮะเจอตัวอะไรไม่รู้ครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ อยู่ข้างในบ้านไอ้ปักครับผมนี่ฮะ อยู่ข้างในนี้นะ ยังไม่แน่ใจนะตัวอะไร
มันโพงนั่นเหรอ
ในโพรงนั้นฮะแถวแถวตรงนั้นนะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะตัวอะไร
เฮ้ยอยู่ห่างอยู่
ฮะ
ไม่รู้ตัวอะไรเข้าไปในนี้
มัน วิ่งเข้าไปนะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันเป็นยังไงมันเหมือนตัว
ไม่รู้อ่ะมัน
มีหางหรืออะไร
แลนน่ะ
ตัว
ตัวยาวอ่ะ
จวดเปล่า
ยาวๆลูกจวดเหรอ
นี่เปิดเนี่ย มันวิ่งเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้หมาเห่าแล้วมันวิ่งเข้ามาใต้ผ้าเนี่ยนะ
ไม่กล้าเปิดจะไปเปิดทำไมเนี่ย
มีป่ะ
เฮ้ย
ไม่อยากรู้ เนี่ยมันเข้ามา
มันวิ่งเข้าไปเหรอ
มันเข้าไปข้างในน่ะ น่ะ
เฮ้ยนี่ไง
แถวๆนั้นน่ะ
ฮะ
นี่อยู่ในรูนี่เฮ้ยมันออกมาแล้ว นั่น
ไม่เห็นนะแสงไฟมันส่องอ่ะ
นี่มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเนี่ยนี่ กิ้งก่าเนี่ย
ไหน อะไรอ่ะ
กิ้งก่านะ
อุ้ยนั่นน่ะมุดรูอยู่ใช่เห็นแล้ว
ไฟมันส่องมองไม่เห็น
เฮ้ยเห็นว่าปักเข้าอ่ะ
อุ้ยเห็นหัวแล้ว
กิ้งก่าหรืออะไรวะเนี่ย มันโผล่มาแล้วเนี่ย
ก่า หางเนาะ
เฮ้ยมันทำเดี๋ยว นี่ให้ทุกคนดูชัดๆ
มันมุดอยู่อ่ะมันติดหรืออะไรของมันไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยว
มุดเข้าไปในรูเนี่ย
นี่อุ้ยนี่ทุกคน
มันหัวแล้วดูดิ
เอาดิ
อะไรอ่ะ1 2 3วิ่งมาเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ยอมออกดิ
ต้องขุดเพิ่มเหรอ
มีแชมป์เอาเสียมมาหน่อยเอาเสียมมาหน่อย
เสียง
เอาเสียมอะเสียมหญ้า
ตัวอะไรทุกคน
เนี่ยอันเนี้ยได้ปะเนี่ย
จิ้งเหลนละมั้ง ฮะ
ได้ เอา
จิ้งเหลนหรือเปล่า
เอปักมาแล้วเนี่ย
ไม่เคยเห็นมุดรูอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยระวังนะ
น่าจะเป็นพวกกิ้งก่าจิ้งเหลน
กิ้งก่าปะ
ออกมา โอ้ยแค่กิ้งก่า ต้องตื่นเต้นอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมุดไปแล้ว
มุดรู มุดรูเหรอ
ไม่ง่ายว่าจะเอาออกไปใช่ไหมล่ะเดี๋ยวหมากัด
อ่าฮะ
ยังไง
ปักมันเห่าไล่อยู่
มันไอ้ปักมันจะกัดเลยปัก เอาไฟขอส่องหน่อยเอาไฟ
ไฟส่อง
ไม่ยอมออก
จิ้งเหลนแบบ ตื่นเต้นอะไรกัน เดี๋ยวดิแชมป์ไฟดิ
ฮะเนี่ย
มุดในรูอ่ะ
มันมุดหัวไป
น่าจะเป็นจิ้งเหลนนะทุกคน
มาสร้างรังตรงนี้เหรอ
เฮ้ยดูดิ มุดเข้าไปลึกอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ต้องเอาออกก่อนน้องเดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่
มันจะ
เฮ้ยตัวอะไรแย้เนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จิ้งเหลนแม่
เปิดมาดิ
เห็นลายเลยอ่ะมีลายด้วย
เอาแย้มาอยู่บ้านเราได้ไงวะ
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ไหนแย้
นี่อะไรเงี้ย
นี่จิ้งเหลนเปล่า
แย่
ใช่
มาจากไหนวะเนี่ย
จิ้งเหลนมันจะเป็นลายเรียบ
ดูยังไง
แย่เปิดไฟส่องเลยดิ
ดูยังไงดูยังไง
นี่ไง
ๆ เห็นแดงๆไหมตรงท้องอ่ะเป็นเหมือนปีกอะเห็นไหม้
ส มๆช่วยแม่ดูหน่อยนะแม่ก็ยังถกเถียงกันอยู่
เฮ้ยมัน มาได้ยังไงวะแย้นี่แหละแย้มันมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมาได้ไงอ่ะปกตินะที่เห็นแถวบ้านก็มีพวกกิ้งก่าจิ้งเหลนนี่แหละแต่แย้เนี่ยมาไงเนี่ย
มาหงายท้องดูดิใช่เปล่า
สวนรวมสัตว์แล้วเนี่ยตอนนี้
โอ้โห
ยังเห็นไม่ชัดว่าแย้ยืนยัน นี่เห็นแล้วอ๋อ
มันจะมีตรงท้องมันอ่ะเป็นแผ่นแดงๆเห็นไหม
ส้มๆเฮ้ยบ้าแล้ว
มันมาได้ไงวะตั้งแต่ฝั่งนี้ทำปลูกบ้านมาเนี่ย
ฮะ
ฝั่งนี้ปลูกบ้านแล้วไม่มีป่าไม่มีอะไรนะ
งั้น ตรงนึงน่ะ
มันต้องมีรังของมันนะดิเนี่ย มันถึงหนีเข้ามา
เอาละทุกคนตอนนี้เจอแย้ในบ้านนะ
เจอแย้ฮะในบ้านด้วยฮะนี่คือบริเวณบ้านฮะ
เจอแย้
บ้าน
เจอแย้นะทุกคนนะ
นี่
เจอในบ้านปักครับผม
ตรงนี้เราให้หมาอยู่นะอ้าว
นั่นเห็นไหมไปได้นะ
ไม่น่ามีตัวเดียวนะ
เฮ้ยนี่ไง
ฮะ
นี่ไงออกจากรังแล้วนู่นไปนู่นแล้วนู่น
ไปไหน
เห็นไหมนู่น
ทุกคน
ไหนอุ้ยนั่นไงหางมันเห็นไหม นู่นนู่นนู่น
นี่ไงเมื่อกี้ออกมาตรงเนี้ยเนี่ย
น่าไปมุดอยู่นั่นน่ะ
ก็โผล่มาเลยนะ
ไป
โผล่มาเลยเนี่ย
โอ้ยติดเลยอยู่
ไหนวะ
นั่นน่ะ
งั้นน่ะ
เนี่ยโผล่มาดูเลยนั่นน่ะ
อุ้ย
มันมาจากไหน
เห็นนะ
ดูน้องสิ
คือคุณมาจากไหนกันเนี่ย
เห็นไหมดูขึ้นมาดูเลยดูดิ โอ้ยเดี๋ยวดู
คือ
เดี๋ยวเราออกเอาเขาออกไปดีกว่า
เกยคาง
คุณมาจากไหนครับ
โอ้ย
มันจะไต่กันเยอะแยะ
นับไม่ทันแม่นับ
จับได้ปะ
ปั๊บ
ไม่ทัน
อยู่หนึ่งนะครับ นี่
นี่
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหดู
ใช่จริงๆตัวใหญ่กว่าตัวนี้
ตัวใหญ่นะ
ยังไงอะ
กดคออ๋อ
เราจะจับออกไปข้างนอก
เอาไปข้างนอกใช่ไหม
เอาไปปล่อยข้างนอกอยู่ต
มันมาอยู่ใน
รงบ้านหมาเดี๋ยวโดนหมาเล่น
ไอ้ปลั๊กแล้วหมาเรา
ทุกคน ตัวนี้เหมือนตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้เนี่ย
ตัวใหญ่
เหมือนจ่าฝูงนะตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
มีกี่ตัววะเนี่ย มันจะมาทำคลอดลูกปะเนี่ยถ้าเราจะไปจับปล่อยที่
มาทำรังแถวนี้เหรอ
ต้องดูส้ม
ถ้าเราจะอุ้ย
อุ้ยหยิบแหยงแหยงไม่พูดแหยง
อุ้ย อุ้ย
ก็แย่ฮะ
ไปแล้วออกไปแล้วหนึ่ง
เอาไปแล้วมันเขาจะมาทำรังเปล่า ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ยมาจากไหนกันวะ
ฮะ
มาจากไหนกันวะ
ไม่กล้าถ่ายไหนวะ
โอ้ตัวเบลอ
ไปทุกคน
เอาส่องหน่อย
ไป นี่ไงเห็นว่า นั่น เกาะเองตุ๊กแกทุกคน เห็นไหม โหมันมืดนะทุกคนมันนี่ เดี๋ยวนี่ ตัวใหญ่ ใหญ่เหมือนตุ๊กแกเลยอ่ะ ดูดิ
โอ้
มาเฮ้ยอะไร
อ๋อ แล้วใบไม้
แช
เห็นมันไหนมันหล่นลงมา
มป์ สะดุ้งมีคนถ่ายนี่ทุกคน ถ่ายให้ดูนะ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นนะกลัวมันวิ่งมาหาตัวใหญ่มาก ตายแล้วมันอยู่ได้ไงเนี่ย
เราไปลื้อเขาเดี๋ยวเขาตื่นนะเนี่ยเผื่อเขาอยากจะมาอยู่แถวบ้าน
ตอนนี้บ้านพี่แชมป์มีแยะเฉยค่ะ
นี่นะ คือเนี่ยมันตอนนี้ไม่ใช่ทั้งงูทั้งอะไรมารวมอยู่ที่นี่หมดแล้วนะครับ
มีแย้เพิ่มอีกแล้ว อ่า
สารพัดสัตว์
ข้างๆบ้านเราจะเป็นตึกหมดแล้ว
โอเคฮะเราก็รู้แล้วครับว่าตัวอะไรมาอยู่นะก็คือแย้นะครับผมมาอาศัยฮะมายืมพื้นที่อยู่บริเวณนี้นะทุกคนนะก็ระวังหน่อยแล้วกันนะปลั๊กมันดุนะมันไล่นะระวังระวังปลั๊กหน่อยนะอะ
อะไรวะ
อะไรอีก
เฮ้ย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 
เออ
กิ้งกือ
รถไฟ
โถ
เห็นไหมของเรามีเยอะขายให้หมด
ไม่อยากจะชะโงกเลยกลัวแย้โผล่
มีเยอะของมีเยอะหลังบ้านอ่ะ
กิ้งกือบ้านใครก็มีโถ
นี่ดูเจ้านี่เขานอนเฉยอยู่เนี่ย
เงายุ่งแล้ว